ดีแม็กมาเปลี่ยนโช้คหน้า PT Auto Speed แกน 20 ลุยเลย กระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วจ้า วันนี้มาส่งงาน Isuzu D-Max คันนี้ค่ะ ลูกค้าเข้ามาต้องการเปลี่ยนโช้คหน้า PT Auto Speed แกน 20 จ้า มาถึงก็ไม่ต้องพูดเยอะนะ เราก็มาไม่ทันที่ช่างไงก็ขึ้นแม่แรงเรียบร้อยแล้ว เอาสามขาใส่เราก็มาถึงก็ทำการถอดโช้คเลยจ้า นี่ค่ะแล้วก็ทำการถอดโช้คเดิมออกจากเพื่อจะทำการทำละเรียบร้อยแล้วไปค่ะ ไปกดสปริงออกเพื่อจะได้ประกอบใส่โช้คใหม่ PT Auto Speed แกน 20 ค่ะ นี่จากคันนี้ถ้าไม่ผิดลูกค้าน่าจะใส่เป็นหน้าโหลด1นะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนอนี่จะ PT Auto Speed แกน 20 ประกันรั่วซึมให้ 1 ปี มีประกันแปะให้ที่โช้ค ถ้าแตกรั่วซึมภายใน 1 ปีโช้คมีปัญหาเอาเข้ามาที่ร้านเปลี่ยนให้ใหม่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายจ้านี่จากแกน 20 ใหญ่ๆ บึ้มๆกันไปเลย นุ่มหนึบไปตามดูรีวิวได้เลยค่ะ มีคุณเพี้ยนสติไม่มั่นคงมารีวิวให้อยู่บ่อยมากเลยนะคะ ไปตามดูกันได้ในเพจร้านนะคะ โอเคจ้ามาถึงก็เรียบร้อยแล้วมาโชว์เมื่อสักครู่นี้ก็โชว์ของไปแล้วก็เอาเข้าไปใส่ที่รถให้เรียบร้อยเลยจ้า วันนี้อากาศดีอึมครึมนะคะ เหมือนฝนจะตกเนาะ <laughs> แดดไม่ร้อนสักเท่าไหร่นะคะ ประกอบเข้าไปขันน็อต4ตัวที่ปีกค่ะ เสร็จแล้วก็ขันน็อต3ตัวบนเบอร์14จ้ะ ให้เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วก็ตอกค้อนด้วยมือค่ะ จากนั้นยึดสายเบิงสายเบรกใส่ ABS เรียบร้อยแล้วก็เอาล้อมาใส่เลยค่ะ นี่จ้ะยกล้อใส่กันไปเลย วันนี้เสื้อผ้าหมดนะเสื้อก็เลยจะหดๆหน่อย <laughs> เอาขันน็อตด้วยมือเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีอะไรผิดเพี้ยนแล้วก็อัดน็อตด้วยบล็อกลมให้แน่นอีกทีนึงจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วลงก็จะเห็นทรงรถและทรงก็จะออกมาประมาณนี้เลยจ้า นี่จ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้ววัดปอนเตรียมตัวส่งงานลูกค้าได้ร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสาย3ติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์ค่ะ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านเดินทางปลอดภัยค่ะ